สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สอง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะสวัสดีค่ะ พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะตอนนี้นั่งกาสิพามาเบิงอีพอเนาะเพิ่นกำลังสิเอาข้าวปลูกลงไปแซ่เนาะเตรียมจ้าเฮ็ดหน้าเตรียมจ้าหว่านก้านั่นเอง นี่ก็คืออีพอเนาะ
สบายดีท่านผู้ชมคือวันนี้เนาะสิเอาเขาลงไปแช่น้ำเป็ดกระปูกพี่น้องเอ้ย
เท่านั้นสบายดีท่านผู้ชมเนตี้
สวัสดีท่านผู้ชม
จะซื้อจังได้
ชื่อนั่นมาหอมแกน
จะเฮ็ดหยังอยู่
เก็บเนียนรถ
เด่นโดดเออเด่นโดด นี่เนาะอีพอเพิ่นกะ สิแบ่งจากสอบหนึ่งมาใส่เป็นสองสอบเนาะ ได้เวลาลงไฮ่ลงนาแหละท่านผู้ชม ฝนฝ่าปีนี้ก็หัวปีนี้ก็ดีเนาะ
ได้เวลาแล้วเทวราเพิ่นตกมาให้ละ
อ่า พอสิแบ่งครึ่งบ่ฮะ
แบ่งครึ่งแหล้ว
พอเพิ่นสิแบ่งครึ่งหนึ่งเนาะ ตอนนี้บ้านนางก็ใส่น้ำฝนเนาะ ใส่น้ำฝนแล้วก็เอามาต้มกินแล้วก็เอามาใส่ล้างถ้วยล้างบวง
หนังด้วยลูก
ตอนนี้พ่อเพิ่นก็ <laughs> มัดปากสองอันสองกระสอบเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะ
ไป
เท่านั้นซอยพ่อใหญ่ในติลูก
ไปร้านด้วย ป้ากันเอาลงน้ำลงทาสามสี่มือเขาเอาขืน
เออ
น้องจะไปอาบน้ำทาเลย
อืมตอนนี้ก็ฝนตกหลายเนาะภาพก็มืดแน่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้มันก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วเนาะ หกโมงแลงแล้ว เอาลงไปทางทาผุนเนาะ ตอนที่พ่อเพิ่นเอามา จากเหล่านั่งก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าค่านั่งน้ำใสแล้วก็มันก็มืดแน่ อีหยัง ของมากี่เด้ ภาพก็อยากมั่วๆแน่เนาะพี่น้องเพราะว่ามันจับแสงบ่ค่อยได้ ค่ำแล้วก็สิเป็นแนวนี้แหละ โดย สลับอาบน้ำในเหือเลยบ่
ใครกันใครกันเลิก
งอนมองลงน้ำเลยพี่น้องเอ้ย เอากระปุกลงน้ำก่อน
พอแซ่จักมือนี่
แต่สามคืนเอาขึ้นสองคืน
แซ่คือแซ่อยู่ในน้ำหันก็ประมาณสามคืนเนาะแล้วก็เฮาเอามาป้าไว้โคกเอาขึ้นจากน้ำหัน สองคืนเนาะจึงสามารถเอาไปหว่านก้าได้บ่พอ ก็สิประมาณนี้ถ้านั่นยันปิ้งนะลูก ปิ้งปิ้งปิ้งน้ำคุณเมื่อแหละถามมาก่อนก็ลงมาแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
สบายดีท่านผู้ชม
เสื้อก็บ่ใส่ <laughs> เออ ระวังปิ้งหำช่วงนี้ก็ใส่หม่องพอได้กินได้อยู่
เออสิย่อยทานผู้ส้มเบิ่งนี่เนี่ยปลาสามตัวนี่
ป้ายังเพาะ
ปลาจอกสองตัวนี่ตัวนี้ปลาปาก
ป้าปาก ไปจังได้ก็สั่ง
ไอ้กระสร้างนี่ก็เป็นพวกปลาแก่พี่น้องเลยขามเพียกได้
พอมาไกลๆบ่ค่ะ โอ้อันนี้ก็เป็น
ปลาแก่
เป็นของร้านทรายเนาะปลาแก่มีอยู่จักโตเพาะ
สองสี่หกสิบเอ็ดตัว
มีอยู่สิบเอ็ดโต โอ้ ปลาอันไหนเพิ่นก็ใส่เพียคือกันบ่เพาะ
ไม่เปียกคือกันตัวนี้
อืม หำมาขึ้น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  ไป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  อ่าพวกอีพอกันน่ะสาวเพิ่นก็ยังอาบน้ำทั้งทาอยู่เนาะ แต่ว่านางอะก็อาบอยู่ เทิงพุ่นแหละอาบอยู่ห้องน้ำย่านปิงครบสามคืนแล้วเนาะท่านผู้ชมกสิมาเอาข้าวปูขึ้นเนาะเฮาแช่น้ำไว้สามคืน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อ้ายเพิ่นเป็นคน
โอ้ยเอากระปูขึ้นก่อนเนี่ย
อืมอ้ายเพิ่นเป็นคนสิเอาขึ้นเนาะ ตอนเอาลงอ่ะอีพอเพิ่นเป็นคนเอาแช่ อีพอเพิ่นก็ไปธุระก็เลยว่ามาให้อ้ายเพิ่นเอาขึ้น คือเอาขึ้นนี่ก็เอาขึ้นจากน้ำไว้ก่อนประมาณหนึ่งหาสองคืนเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งท่านั้นเอาที่พอจะมา
เอ่อจึงจะนำไปหว่านก้าได้ มันก็แล้วแต่บางคนเนาะบางคนเพิ่นก็เอาขึ้นไว้คืนหนึ่งมื้อต่อมาเพิ่นก็หว่านได้เลย เต่าอันนั้นร้อนนี่ติดต่อยหอยตามพอขนาดท่านผู้ชม
คือสินี้ป้าเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ไปไสก็ไปน้ำติดพอติดแถติดว่า
คือสินี้ป้าเพิ่นแล้วก็ไปไทยป้าเพิ่นแล้ว
ตอนนั้นแต่พอจะสิไปไทยจะสิให้รับไปบ่
มาหาเจ้า
เป็นหยัง
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งไปถึงไปหา
ฮักไผ
หนัก
ฮักพ่อแม็กบ่คอยได้จะบ่ฮักบ่
อืม
เฮ้อจะบ่ฮักคอย
อืม
คอยได้ซื้อขนมให้เจ้ากินฮะ
แม่แม่ตอบฝนจืดน้ำมันคน
ฮะ เอ๊ะฮักแต่พ่อบ่ฮักแม่ ให้แล้ว
โอ้ยหนักจิบหายพี่น้องเลย
สองกระสอบเนาะที่แซ่มื้อนั้น อ่า
ข้องป๊อปว่าที่สอง
เฮาก็สิ แซ่หลายกว่านี้อยู่เนาะท่านผู้ชมแต่ก็ว่าสิทยอยหว่านเอาถ้าหว่านเทื่อเดียวบัดเฮาดำบ่ทันอากาศมันก็สิแก่เนาะ
ข้องป๊อปว่า
เออ เป็นที่ว่า
ขึ้นขึ้น
เอาอย่างพวกใบยานไก่มาตอดกระสอบพี่น้อง
อืม เดี๋ยวบัดตอนเนาะหว่านก้านางกะสิจังมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ตอนนี้นางก็ได้เอาข้าวปลูกเนาะขึ้นมาจากน้ำเป็นเวลาสองวันแล้วแล้วก็เอาใส่ล้อ สิอยู่ไป หว่านเนาะ
ใส่ตะกร้าเฮาพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
สบายดีท่านผู้ชม
เออ
ลูกชายไปช่วยเนี่ย
มื้อนี้ ข้าน้อยสิไปหว่านก้าซอยอีพ่ออีแม่
ไปโยก
ขาหน่อยสิไปหว่านก้าซอยอีพ่ออีแม่เอาพ่อแม่นโย
แม่นางจะอยู่ข่อย เจ้าขี้ข่อยอยู่เอง
โอ้จะใจก็คืนเทิงบ่
อืม
เออมามา ลูกชายบอกว่าให้นั่งขึ้นขี่ล้อเนาะแล้วก็เพิ่นก็สิอยู่เอง ก็พอแต่ห้ามจะอยู่แม่คนเดียวได้บ่
ได้
เอาพ่อแม็กถือกล้อง
มา
<laughs> อยากให้แม่สบาย
เอาเกิน
ยายขึ้นไปมันได้จังสีเด้อหูบุญหูคนนี้พ่ออีแม่จังสีเด้อไหวบ่หำไป
ไหม
ติงตริงติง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 ติง
ใส่เวียกใส่งานได้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่
เออ
มือได้ขยันก็ช่วยเวียกมือได้ดื้อนี่เอิ้นหำหำสิบเทื่อนี่ไว้ บ่มาสำนะเอิ้นจนเมื่อย
ให้ให้พ่อพูด
ทั้งอ้ายทั้งน้อง บางมือก็ดีดี ไปยัง
โอ้ยมีความสุขเด้อท่านผู้ชม ถ้าหูจังสิเอ่อมีลูกตะข้าวยังหน่อยก็ดีเนาะ ถ้าอายุซ้ำนี่ก็เป็นบ่าวแล้ว นักบ่
บ่
ไหวบ่
อืม
ไหว
ไหว
ไหวบ่บ่ไหวบอก
บ่ไหวบอกนะ
โยกเข้าป่าแล้วนะหำเอ้ย
อืม
<laughs> โยกเข้ากกไฟแล้วนะ
อย่าเลย
<laughs> ลูกชายว่ากายันเมตี จะได้
ไปซอยแม่
เป็นจังได
สิบ่ไหวแล้ว
เมื่อยแห้งเนาะ
เมื่อยแฮงพี่น้อง
สิบ่ไหวแล้วเพิ่นว่า
ลงในเตี้ยเปิดประตูให้ลูกในเตี้ย
บ่บ่บ่เปิดประตูก่อน
ย่างเข้าไปเลยสาเอ้ยมันไกลๆหนึ่ง
บ่บ่แม่แม่เปิดประตูก่อน
โอ้เก่งเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาฮอดพี่
ไปพี่น้อง
มันจะได้นะเกือบตาย
อืม
เมื่อยบ่
เกือบตายพี่น้องเมื่อยแห้งบ่
ได้อยู่ ได้อยู่ รอ เจ็ดสิบขายางมาหอด
เจ็ดสิบขาอย่างไร
เจ็ดสิบขาเมื่อยบ่ได้จะได้ ไป
ไป
พี่น้องพี่น้องไก่ก็รอถ่ายกินหัวอาหารอยู่เนาะ ตอนนี้ว่าแม่กับเกลือเพิ่นไปคาบเดียวแล้วพี่น้องหัวอาหารพุ่ง ขึ้นจากราคาราคาเท่าไหร่นะแต่ก่อนประมาณ
เดี๋ยว
แสน
เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิมาอัปเดตอ่าว่าเฮาเลี้ยงไก่พันธุ์แล้ว เจอปัญหาจั่งใดแหน่เนาะสิรอดหรือบ่รอดเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวมื้อหน้านางสิเฮ็ดคลิปแบบเต็มๆเลยเนาะ เออ
ไปตะกร้าก่อนพี่น้องมาเนี่ย ที่พ่อก็หอมหัวถ่าเด้อนี่ก็เป็นอันนี้ฮะเนาะพี่น้องเนาะเป็นครัว
โอ้ยสาวลอนดอน ทานันดอนเฮ็ดหยังอยู่
คิงไฟ
สบายดีท่านผู้ชมเลยติลูก
ข้าเรือทางช่อง
สวัสดีท่านผู้ชม
<laughs> เจ้าซื้อจังได้
สีนั่นน่ะคนเกมนะ
เออเจะเฮ็ดหยังอยู่
ฉันนอนขอนแก่น
คิงไฟ
คิงไฟยังออกมาลูกมันสิเหยียบมันสิเหยียบไฟหั่นโอ้ยเกือบกับบ่ใส่
อืม อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดบ่อนเฮ็ดครัวเนาะพี่น้องเนาะ
หมอนั่น
เพิ่นคั่ว
เวลามานะให้มาหน้านี่
อืม
กระตูบหน่อยๆดอกนี่พี่น้องเอ้ยพอได้เฮ็ดเนาะนี่
น้ำกู
นี่ก็พอเนาะมาถ่ายแต่เช้าเด้อพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชมคือมื้อนี้เนาะมาเฮ็ดผ้าลูกผ้าเต่ามาเฮ็ดตะกร้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตะกร้าเนี่ยทั้งเฮ็ดหัวเฮ็ดเท้าอีกอย่างง้อควายมันเขามาพาที่พี่น้องเอ้ย
น่ะ นั่ง หายหาบังตัวหมอ
<laughs> มาถ่ายแต่เช้ายันกล้วยมันลงกับปานนั้น
อาขาดแดดทั้งแดดกระยานควายพาไกลโลกกันแล้วมานั่งเฝ้าอยู่นี่
ตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังสิเอาข้าวปลูกเนาะลงจาก ล้อ <laughs> นางไงนางก็เว้าบ่ค่อยเรียนไรเนาะสมองตื้อๆเบิดแหล้ว
พี่น้องคอยวันกะเป็น
มันได้บอกว่าประมาณนี้บ่
แต่ว่าก็เป็นแต่มันสิโฮมอยู่หม้องเก่าบ่ล่ะลูก พ่อเอามาให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งมันออกต่อเอ่อออกหนอประมาณใดคะ
และซ้ำนี่พอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
นี่ก็แตกหนอเนาะ
เพื่อนก็นั่งแตก
อีพ่อบอกว่าส่ำนี้พอดี เพราะว่าเฮาแช่สามคืนเนี่ยเฮาเอาขึ้นมาไว้สองคืนเนาะพ่อเนาะ
จะเป็นหาขึ้นรวมแล้ว
ก็เป็นเออรวมแล้วก็เป็นห้าคืนก็จั่งใดมาหว่าน
พอดีบาน มันกบานสำบาย พอดีรถซ้ำนี่มันตั้งนอเลยเด้เนี่ย
เออ อ่ะมื้อนี้นางก็สิให้อีพ่อเพิ่นหว่านให้เบิ่งก่อนเนาะ
อ่ะสิน้ำผ้าบานให้เบิ่งดูเอ้ย
เพราะว่านางเองก็ตอนข้าวยังน้อยหันสิบสี่ปีส่วนหลายหันแม่เป็นเป็นคนหว่านตะกะนางก็มีแต่ลกกะดำนาซื่อๆเนาะ บัดทีนี้อายุสิบสี่ปีนางก็ได้ไปทำงานอยู่เมืองไทยเนาะไปใช้ชีวิตอยู่พุ่นหันสิบเจ็ดปีเนาะอ่าคือนางบ่ได้เฮ็ดนามานี่สิบเจ็ดปีแล้วเนาะ
ไปยางยาง
นางก็เป็นครั้งแรกเนาะถ้าสิมาหว่านกามื้อนี้ ถ้าหว่านบ่ดีนี่ก็สิโฮมอยู่หม้องเก่าได้เนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้
วานเบิ่งสติปัจจุบันมันก็อันนี้กันดอกเบิ่งยับไปแน่ที่
โอ้สมาชิก
สมา
สสมาชิกโลกาพี่น้องนี่
ถ้าเบิ่งตอนลกกะ
โลกาลำหน้าเดี๋ยวสิจัดให้
เออ
จะลำหน้าเป็นอยู่ว่าเจ้า โลกาเด้
มาต้องกะคนโลกาเป็นแล้ว
เอาพอวันความหนาส่ำนี้เองบ่
วานอยู่เบิดในสองสอบที่รถ
โอ้
น้าเท่าไรก็เรื่องของมันแหละมันตกลงเลย
มาหมดนะ
หวานให้มัน
พ่อแม่
ยับไปยับไปยับไป
พี่น้อง พี่น้องตอนนี้หน่อยโลกกาก็เป็น
คือ โอ้ก็คือ ในมื้อนี้เฮ็ดตะกร้าให้หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดให้หนึ่งต่อสองสอบ
มื้อนี้เฮ็ดตะกร้าให้หนึ่งต่อข้าวสองสอบเนาะข้าวปลูก
อาดไว้มืออื่นเป็นเปียงหน้า
เออแล้วก็
ยานฝนตก
พื้นที่ให้หน้านี่ก็ประมาณได้อยู่สิบกว่าเมตรเนาะสิบสามเมตรความกว้างความยาวนี่ก็ประมาณสิบห้าเมตร
เอ๊ะรถขาครับ
อ้ายเพิ่นนี่ก็ยังบ่ทันขับนาเป็นดอกท่านผู้ชมมื้อหน้าสิเฮ็ดคลิป พ่อเฒ่าสอนลูกเขยไถนาก็ติดตามไว้ก่อนเลยถาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเอ้ยสิเป็นจังไดเนาะ
ไปยับไปยับไป
เอามาเลยหามามามาแล้วพูดูไปไรเลย
นี่
โอ้ยไก่มากินกะพวมบานลงกับไก่มากินข้าวแล้ว เท่านั้นไปเฝ้าไก่อยู่กระตูบติลูก
ข้ามแล้วมองมากลางนี่นะ
ไปเฝ้าไก่อยู่กระตูบ อีพอเพิ่นก็เริ่มไถนาหุดไก่จะแล้วเลยเนาะ แต่ไอ้แม็กก็ยังบ่ทันได้มาไถอยู่ <laughs> ส่วนได้ก็มีแต่อีพอเพราะว่า ค่าเวียกค่าไปถ่ายคลิปถ่ายนั่นถ่ายนี่เนาะใส่สีส้นขายครีมแน่ ก็เลยบ่มีเวลา
ทาเลยทาอยู่บ่เฮ็ด
พอข่อยลองเฮ็ดเบิ่งพอ ข่อยบ่เคยข่อยอยากลอง
เบิดเด้
โอ้ไปเอามาขุใหม่ พอ
โอ้ยเดี๋ยวผมจับสิตะปักคอแล้วบัดนี้
หามามาเบิ่งกระสอบเด้อ
มา
ถ้าหามาไว้บ่ลูก
ไว้ไหม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเก็บให้โอ้ย
แต่ละเฮือนก็สิพากันเริ่มไถนาหุดแล้วเนาะ ลูกชายไปแบกข้าวปลูกมาไว้หม่องนี่เนาะ
จับไปได้บ่
ไว้บ่หาม
ไว้แต่ว่าเนาะ
ไว้ความแห้งนี่แห้งกว่านางอีกเด้ มาป้าไปนี่แหละ อืมไว้นั่นแหละลูกไว้นั่นแหละ
ปาดเลยหรือว่าบ่
เออ
คอยโป่ง
บ่เคยเลยพี่น้องวานเลยนี่ข่อยก็ไปจักเลย
นั่นเนาะ วัน วันก็ให้มันสม่ำเสมอเด้
พี่น้องค่อยๆโป่งนี่
อ้ายเพิ่นก็แอบเฮ็ดนาปีแรกเนาะ เพราะว่านางมาหั่น
บ่เคยพี่น้องบ่เคย
นางมาเพิ่นก็เกี่ยวหน้าเกี่ยวเขาเนาะมานี่ก็เป็น หว่านก้าแล้วก็ลกก้าดำนาเนาะ สองอ้ายน้องเพิ่นเทข้าวปลูกอย่าให้มันเหี่ยเด้อลูกเด้อ
ต้องใช้เชียร์ไหม
อย่าให้มันเหี่ยเลยสองสองอ้ายน้องกันนี่ เอาไปอันใดแม่สิหว่านเอง
บ้านหนวดเขามะ
มาโดนทำ
ไม่ว่านะ
<laughs> เอาวานวานคือพ่อแม่เคเดอร์ซิดไปซิดไป เออซิดซิด
จูนี่ออกคุยขนาด
อืมฝึกไว้ฝึกไว้ตั้งแต่ข้าวยังหน่อย ให้ขึ้นไปพอได้ซอยเดือตัวเองได้
สิเนี่ย
วานให้มันเสมอได้ดูเลย
หามันสิเนี่ย
เออกล้องกันอยู่
สิลาเนี่ย
กล้องกันอยู่มองได้มองได้นั่นนะนี่มันของเถาหำหน้ากับบ่ร้ายหรอกท่านผู้ชมเศร้าเก่าให้เนาะหน้าพื้นนี่ก็นางเคยได้ถ่ายคลิปรีวิวไปแล้วเนาะ หน้าจากน้ำพักน้ำแห้งเฮาสองคนนี่แหละเนาะไปทำงานอยู่เมืองไทยเก็บหอมออมเล็ก <laughs> ผสมเล็กผสมหน่อยหน้าพื้นนี่มาเนาะพอกลับมาบ้านก็ได้เฮ็ดให้ใส่หน้าไก่บ้านไก่เฮือนเนาะก็ ดีใจ
คือว่าพี่น้อง
คือว่าพี่น้องเนี่ย
นี่พี่น้อง
อาชีพคนหน้าได้เนี่ย
เออ
พี่น้องคือวะ คือวะพี่น้อง
อีพอเนาะอีพอเพิ่นก็ค้นห้าวหัว <laughs> ครอบครัวนี่ก็ซอยกันทำมาหากิน
โอ้เอาเวิร์ดสองสอบเลยบ่พอ
เบิดเบิ่งได้
คือวะพี่น้อง
มันสิบ่น่าเกินไปบ่
บ่นาหรอก
บรรยากาศยามแลงเนาะท่านผู้ชม เริ่มบ่มีแสงแดดแล้วชาวมังกรกะว่านเลยอยู่เนาะอ้ายเพิ่นกะหิวข้าวปลูกมาให้นางเนาะคือบ่ใส่กรุ๊บแน่อ้าย ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็เป็นพ่อค้าขายครีมเนาะ <laughs> เอ้ย เออเท่านั้นดอนเนาะเท่านั้น ต่อไปนี่เจ้าคอยเอิ้นเจ้าจะว่าโลยเด้อเด้อนั่นเอ้ย แน่จะบอกอีหยังจะว่าโลยเด้อ โดแน่นั่นเอ้ย แน่เนาะท่านผู้ชมสิบเจ็ดปีที่ห่างหายจากการทำนาเนาะ มื้อนี้ก็สิได้มาหว่านกาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ เอาเอาเริ่มจากมุมนี้ก็เนาะเพราะว่ามุมนี้ค่ะยังบ่ทันได้ ได้หว่านเลย เวลาการหว่านนี่ต้องเฮ็ดนิ้วกลางๆเนาะ เออเพื่อเขามันจะได้แตก <laughs> เพื่อเขา แตกสม่ำเสมอเนาะมันบ่จุ่มกันอยู่หม่องเดียว
<coughs> บ่ฮู้ว่าทางพี่น้องพังไทยเพิ่นยังบานเอาอยู่บ่หรือว่าเพิ่นใช้รถพ่นเอาเนาะ
อันนี้นี่เฮาก็หว่านกาเนาะบ่แม่นแบบว่าพาย
อืม ส่วนในบ้านเฮาก็ยังใช้วิธีนี้แหละพี่น้องเพราะว่ามันก็ให้น้อยๆแน่บ่ได้ใช้รถพ่นรถหยังหรอก มีแต่บานเอาโลดแหละบานแล้วก็สิได้มาเผาอยู่เด้พี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> กลางม่องแหล้วเพราะว่า <laughs> เล้าไก่ก็อยู่นี่เดี๋ยวนี้หลังๆมา <coughs> บ่าวแม็กปล่อยเนาะเพราะว่าปล่อยให้เพิ่นหากินตามธรรมชาติแหน่ เพราะว่าข้าวอาหารแพงหลาย จักเดือนเขาจังสิได้อันนี้
ขอแก้วันนี่ โตแก้วันนี่จังแบบว่าสิ
สิได้ดำ
แปดห้าสิบเก้า
สิบแปดถึงสิบเก้าวันแม่นได้ดำนา บ่เคยเฮ็ดนาข้อยก็สิได้เฮ็ดบัดนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ ลูกชายก็ช่วยเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แถวแคมนี่มันสิหนาหลาย
ตอนหน้าไปพ่อเพิ่นก็เช็ดหัวแล้วนี่ กันยันควายงัวเนาะไม่เหยียบแต่ว่า ช่วงนี้เนาะก็ระมัดระวังเอาเพราะว่า เขาสิเริ่มผูกก็คือตอนที่ว่าเริ่มดำพี่น้องตอนนี้ก็ยังยังปล่อยอิสระอยู่แต่ว่าต้องมานั่งเผามานอนเผาอยู่กับเถียงเอาจังซี่แหละกลางคืนก็มัด ของไผของมัน ย่านมันลง แต่ว่ากลางกลางวันหรือว่ากลางเว็นน่ะแม่นมานอนเผาเอาเนาะย่านเป็ดไก่จังซี่แหละ บางทีก็สิเอามองอีพอที่เราหาปูหาปลานี่แหละมากาง มองที่เราบ่ได้บ่ได้ใช้งานแล้วนะคือตอนที่พอเพิ่นไถเนาะพี่น้องกับเพิ่นขาดบ่แม่ก็บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งดอกเพราะว่าสนหลาย <laughs> ข้าเวียก <laughs> มันเวียกหยังดอกคลิปในโทรศัพท์นี่ยังหลายคลิปอยู่เนาะตอนนี้ก็มี เอฟ ซี ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเนาะให้ไปถ่ายตามหาคนให้แหน่ ก็ยังตัดบ่ทันเสร็จแหน่เนาะ ก็นัดบ้านกับเพิ่นอยู่ว่าสิไปถ่ายเพิ่นอยู่ตอนตอนนี้เนาะตอนนี้มังกรก็เมื่อยแล้วพี่น้อง <laughs> ส่วนอาณาดอนพุ่นไปพุ่นแล้ววันนี้พี่น้อง ไปพุ่นแล้ว เพิ่นเฮ็ดได้นำเฮาส่ำนี้ก็ข้อยก็ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ยังว่าเราได้ฝึกได้สอนเพิ่น ถึงว่าสิบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะได้ส่ำนี้ก็เอาไป
เมื่อยน่ะท่านผู้ชม <laughs> คืออะไรไข่หย่อยแล้ว <laughs> โอ้ยยังสีโลกาลำหน้าตากแดดอีกเนาะแต่ก็ต้องสู้
แม่นางบ่ได้เอาน้ำมาเว้ยแม่นาง
ฮะ
บ่ได้เอาน้ำมา
โอ้ยระวังอย่าตกได้เท่าหาไม้ลังแมงเขาผู้ดีคอหัก
บ่ได้เอามาแล้ว
อยากกินน้ำ
ไก่ลูกไล่ไก่ ไล่ไก่แน่ไล่ไก่ ตอนนั้นว่าไล่ไก่แน่ตี้ แบกข้าวหัว มาซอยพอเนาะ สิเฮ็ดหัว ลัดงัวลัดไก่ ตอนนี้นั่งกะวาน กะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะลูกชายพุ่น แต่ว่าหิวน้ำเมื่อยเพิ่นว่าสิไปเอาน้ำมาให้แม่กิน
เมื่อใดแล้วจ้อย
<laughs> คือ คือมื้อนี้ก็เฮ็ดตาหนึ่งก่อนเนาะเฮ็ดไฮ่หนึ่งก่อนแล้วก็ อีกสี่ห้ามื้อจังสิเฮ็ดอีกไฮ่หนึ่งแล้วก็ถัดไปอีกเนาะก็จังสิเฮ็ดอีกไฮ่หนึ่งก็คือทยอยตกกะเนาะบ่ได้ตกพร้อมกันบาทเดียว เพื่อแบบว่าเฮาดำเฮาก็บ่ได้ดำบาทเดียวเนาะเฮาก็ ทยอยดำจังซี่นะ
ถ้าเราเฮ็ดพร้อมกันบ่เดียวมันสิเป็นจั่ง
ถ้าเฮาเฮ็ดพร้อมกันบาทเดียวก็คือ ถ้าเฮาบ่ได้ดำกะมันก็สียาวกะมันสิแก่มันสิบังมันสิเป็นขอเป็นขอจังซี่เวลาเฮาเอาไปดำมันก็ บ่ค่อยงามหรือว่าแตกกอเนาะ
อืมเป็นความรู้ที่ดี
โอ้ยมาแล้ว มาแล้ว
<laughs> ใครบ่เคยเฮ็ดนาถามเด้อพี่น้อง
ได้บ่น้ำเอามาให้แม่กินนะ
อันน้ำมากินได้เตี้ย
แม่นางก็อยากจะเมื่อเอาน้ำจะกิน
เออ
เออมามา
เพิ่นว่าเขาย้านจะเมื่อยเขาน้ำมาให้เจ้ากิน
โอ้ว่าแต่ว่าแต่ไปมิดเนาะถาเฮิงเติบ <laughs> ว่าแต่สิบ่มา
<laughs> เขาว่าจะบ่มาเนี่ยคือมิดจิรีอยู่ ใส่จอกเว้นมีจับยกอย่างเดียวหรอบ่เนี่ย
จับยกบ่
จับหาย
ให้กล่องให้ยอ
โอ้ตัวจอน
ขอบใจเด้อ
เลย
เศร้าอีงับอีเงย หลังจากหว่านก้าแล้วผ่านไปสามวันก้าก็เริ่มขึ้นเป็นอ่าสีเขียวแล้วเนาะ อีพอกับอ้ายเพิ่นก็ได้เฮ็ด หัว หัวกันงัวแล้วก็กันไก่เนาะเพราะว่าบ้านนางอ่ะถ้ายังบ่ทันดำนาเพิ่นก็ยังให้ปล่อยงัวอยู่นี่ก็เป็นตะกร้าของเฮือนป้าวันคำเพิ่นก็ได้ตกสองไห้มื้อนี้ ก็พากันเฮ็ดกระตูบเนาะเตรียมเฝ้ากล้า นี่ก็เป็นกระตูบเฝ้ากล้าของเฮือนป้าวันคำ เนาะท่านผู้ชมมื้อนี้นางก็ได้พามาเบิงอ่าวิธีตกกาเนาะเตรียมจะดำหน้าในหนาฝนนี่เนาะนางก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำแน่เด้
กดติดตามแต่นะ เด้อ
อสบายด
สบายดี
ี